ตอนน้อยๆแย่งกันเท่าเด้นี่ ตับกบ ฮ้ายกว่าอันนั้น กรรเชียงปู สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูอ่อมกบใส่บวบ ใส่ผักไส่ ผักไส่หรือว่ายอดมะระขี้นก แล้วก็ใส่ผักกะแยงหอมๆค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกัน เดี๋ยว กินกับแจ่ว แจ่วปลาร้าแมงดา อันนี้ของน้องเหมยค่ะพี่น้อง กินแบบ กินจริงจังแฮง อื้อหือ สีน้ำพริกเพิ่นแซ่บ จัดจ้าน ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่น้ำตาล ใผอยากกินกะทักหาน้องเหมยได้เลยค่ะพี่น้อง โอ้โหนะ นัว ออกขมนิดๆ แซ่บจ้ะพี่น้อง จ้ำน้ำ อร่อย เฮ็ดเอง เฮ็ดรสชาติให้เฮากิน ใส่ผักไส่นำเพิ่นก็ออกขมหน่อยๆค่ะพี่น้อง แซ่บ ที่เด็ด ตอนน้อยๆแย่งกันเท่าเด้นี่ ตับกบ ซื้อกบมาสามตัว ครึ่งโล เอามาอ่อม อร่อย ขาอุ่ย มีแต่ใหญ่ๆ ดอกบักอึ ใส่ลงไปนำ มักๆ อร่อย อ่อมไว้ ออกไปข้างนอกค่ะพี่น้อง ไปหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บัดนี้ เอามาอุ่นอีกเทื่อหนึ่ง ผักไส่ สุกเกิน ผักไส่หรือว่ายอดมะระขี้นก ขมแซ่บอ่ะพี่น้อง มันบ่ได้ขมแบบว่าติดลิ้นนะ ยอดมะระขี้นก เมนูบ้านๆ ค่ะพี่น้อง แซ่บ บวบ ผักกะแยง ใส่ผักแบบว่า ใส่ยอดมะระขี้นก บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันจะบ่แซ่บ ใส่ส่ำแบบว่าขมหน่อยๆ อร่อย อ่อนแซ่บ ดอกบักอึ ตะกี้มักมากเด้อพี่น้อง ตะกี้เนาะ เมนูบ้านๆ แกงบวบใส่ปลาแหน่ แกงบักอึ ต้มกบ ต้มปลา จ้ะ ผู้ใดบ่กินกบกะใส่ปลาพี่น้อง ใส่ปลาใส่ไก่ ตับ อ่อมใส่น้ำปูร้า หอม เค็มหน่อย พี่น้องเบิ่ง โอ้โห เดี๋ยวให้ดู ให้ก็อันนั้น กรรเชียงปู <laughs> ขาโอ้ย เสียงกะหวัดลงคอพี่น้อง บัดนี้หวัดลงคอบ่เซาหรอก เพราะว่ากินกาแฟทุกมื้อ กินกาแฟเย็นทุกมื้อ อร่อยมาก ไม่ได้กินนาน มื้อนี้ก็ได้เมนูบ้านๆค่ะพี่น้อง อ่อมกบใส่บวบ ใส่ยอดมะระ ใส่ผักกะแยง ใส่ข้าวคั่วนำหอมๆ กินกับไอ้แจ่วน้องเหมย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บคักจ้ะ ลางเทื่อคึดพ้อ โดนๆเฮ็ดกินเทื่อหนึ่ง คึดอยาก แซ่บค่ะพี่น้อง กินข้าวหลายเลยมื้อนี้ หมวนกะจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง กับข้าวที่เฮาอยากกินเมนูบ้านๆ โดนๆอาจจะมีแบบว่า แบบพวกทะเลอลังการแบบมาสลับแหน่จักหน่อย หรืออาจจะเป็นแบบว่าโดนๆเทื่อก็อาจจะมีแบบขนมของกินผลไม้ที่เฮาบ่เคยกิน มาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ จั่งใดก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า